รอเธอนั้นกลับมาหา You're the only one that makes my day
ไม่ว่ากี่เสียงของใครคงไม่ดังเท่าไรและไม่มีใครเอาฉันได้
คิดว่าชีวิตมันจะเป็นอะไรที่ easy เรื่องจริงในชีวิตก็มักจะทำให้เรานั้น dizzy
ไอ้ jackie ซุย
เฮ้ยเมื่อกี้ผมร้องถูกแล้ว อยากให้ฉัน
ไม่ใช่ jackie ซุย
ยากเหลือเกินช่วยดิ
ยากเหลือเกินช่วยหน่อยดิ
ไม่ใช่
ฟัง
หาพังครับ
สวัสดีครับ ELLE Thailand
พวกเรา TRINITY ครับปอร์เช่ครับ
jackie ครับ
ครับผมวันนี้พวกเราก็มาเล่นเกมกันนะครับกับ ELLE Music Station นะครับ ซึ่งกฎของเกมนี้ก็คือ
ก็คือ
คือ
เราจะมาทดสอบความจำของพวกคุณกันนะครับ ทดสอบความทรงจำของตัวเองด้วยครับผมซึ่งเกมนี้นะครับเตรียมใจไว้นะครับผม
ครับผม
เดี๋ยวจะมีพี่เขาอ่านเนื้อเพลงของเพลงเรา ที่เคยมีมาทุกเพลง แต่ว่าเขาจะไม่อ่านเป็นทำนอง เขาจะอ่านเป็นประโยคครับผมซึ่งถ้าเกิดได้ยินแล้ว ใครจำได้ให้วิ่งมากดตึ๊กมันจะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้นะครับผมใครได้คะแนนเยอะสุดชนะ ส่วนใครได้คะแนนน้อยสุดจะต้องโดนทำโทษนะครับ
คนที่ได้ตรงกลาง
ก็ไม่ต้องโดนอะไรเลย
โอเค
รอดตัวไปนะครับ
พร้อมไหมครับพร้อมไหมครับ
<laughs> ผมจำเนื้อเพลงไม่ค่อยได้แล้วก็ลองดู
มาครับ แล้วก็พี่เขาจะอ่านเป็นแบบ
เริ่มคิดถึงเธอทันทีที่เธอเดินลับตา jackie
เริ่มคิดถึงเธอทันทีเธอนั้นลับตา รอเธอนั้นกลับมาหา You're the only one that makes my day
เพลงชื่ออะไร
5.59 ครับ
ครับผมถูกต้องครับ
คะแนน
เมื่อกี้เกือบนะ เริ่มคิดถึงเอ้ย IOU ป่าวะเจอ
เพลงที่สองครับให้มีเพียงเราสองที่รู้กันได้
ให้มีเพียงเราสองที่รู้กันได้ไหม เพลงชื่อ Hidden Track ครับ
ท่อนตัวเองนี่หว่า
ใช่ <laughs> แจ๊คกี้ เราเป็นผู้ชนะเหรอ
ใช่ใช่
ไม่ว่ากี่เสียงของใคร
ไม่ว่ากี่เสียงของใครคงไม่ดังเท่าไรและไม่มีใครเอาฉันได้ Haters Got Nothing ครับ แล้วก็ท่อนผมอีกเช่นเคย
อยากให้ฉันมีเธอตลอดได้ไหม
เพลงอะไรวะ
อยากให้ฉันมีเธอตลอดได้ไหมเพลงอะไรวะ
เนื้อผิดเปล่าอยากให้ฉันมีเธอไปตลอดได้ไหม
ไอ้ jackie ซุย
เฮ้ยเมื่อกี้ผมร้องถูกแล้ว อยากให้ฉัน
ไม่ใช่ jackie ซุย
พี่เช่เอาคะแนนไปเลยครับ ผมกดให้พี่เช่เอง
ซุยเมโลดี้ด้วย
นี่ก็ผิดเหมือนกันครับผม
เมโลดี้ด้วย
ข้อต่อไปครับจากที่ทุกเช้าไม่อยากจะตื่น
IOU ครับผมจะที่ทุกเช้าไม่อยากจะตื่นกลางคืนไม่อยากจะหลับ ให้แต่ละวันมันผ่านไปบนไฟที่ใกล้จะดับจากคนที่เกือบจะพัง ไม่เคยมีใครมารักมันเหมือนว่าฉันได้เกิดมาใหม่เมื่อเธอมาเป็นที่รัก
โอเคปอร์เช่
ปอร์เช่
ข้อสุดท้าย คิดว่าชีวิตมีอะไรที่ easy
Life Ain't Over ครับผม คิดว่าชีวิตมันจะเป็นอะไรที่ easy เรื่องจริงในชีวิตก็มักจะทำให้เรานั้นดีซีกี่ครั้งที่ชีวิต
ต้องมี plan นะนะนะ
นู่นจะวิทย์จะไฟนิดเดี
ครับผม Life Ain't Over ครับผม เพลงไททพวกเราครับ
แล้วก็จบไปแล้วครับผมทั้งหมด6ข้อ ก็คะแนนคือ ปอร์เช่3
ครับ
เติร์ด2 jackie 1
เอา ผมเป็นคนตรงกลาง ครับผมซึ่งอันนี้นะฮะเราก็จะมีบทลงโทษนะครับ ซึ่งเราจะให้ผู้ชนะคิดบทลงโทษให้ผู้แพ้ครับ
โอ้ตายแล้ว ยากเหลือเกินช่วยดิ
ยากเหลือเกินช่วยหน่อยดิ
ไม่
เอาเลยอยากทำอะไรทำเลย
ผมรู้ละ ไปข้างหลังดูครับ ผมอยากให้คุณ ปั่นจิ้งหรีด 20 ครั้งนะครับผม เดินตรงให้ตรงที่สุดแล้วมากดปุ่ม แล้วบอกว่าผมสบายดีครับ
โอเค
โหดร้ายอ่ะ
แล้วเด็กไม่ใช่ ผมจะอ้วกไว้เนี่ย
ไม่อ้วกไม่อ้วก10 ครั้งพอ10 ครั้งพอไป
ท้ายขวา
แล้วแต่
ท้ายซ้ายแล้วกัน
1 2 3 4 5 6 7 8
9 10เต้นตรง
ตรงนี้สุดครับตรงนี้สุดครับตรงนี้สุดครับ ตรงนี้สุดครับตรงนี้สุดครับ บอกว่า
ผมสบายดีครับผมสบายดีครับ
จบกันไปแล้วนะครับกับ ELLE Music Station นะครับผมเป็นยังไงกันบ้าง ก็เมื่อกี้มีเพลงใหม่ของพวกเราด้วยนะครับผมเป็นเพลง title นะครับก็ฝากด้วยนะครับเพลง
Life Ain't Over ครับ
ผมแล้วก็ฝาก full album พวกเราในอนาคตที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับติดตามพวกเราได้ที่ YouTube ของ TRINITY นะครับผมก็ตอนนี้ ใจรอนะครับผม จะมีหลายๆอย่างมาให้พวกคุณดูครับ
ฝากพวกเราได้ที่ Official Channel ของ TRINITY ทุกช่องทางเลยนะครับ
ครับผม แล้วก็ไว้เจอกันนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ